ได้มาจากพ่อแม่ใช่เปล่าหรือตกทอดมาเนี่ย
ฉันซื้อแต่ว่า
ซื้อจากใคร
เจ้าไอ้คะแนนติดกันนะเขาจะมีปัญหากับฉันว่า ฉันไม่ได้วัด
ไม่รังวัด
แต่ฉันไม่ได้วัด
ครับ ไม่ใช่รังวัดแล้วก็มีปัญหาคือ
คือว่าเหมือนว่าเราบุกรุกที่เขา
แล้วที่ที่เธออยู่เนี่ยเป็นชื่อของใครไม่เกี่ยวกับ6 ไร่นะ
ที่บ้านพ่อแก่พ่อแก่
คือเป็นที่ของพ่อแม่ถูกปะ
จ้ะ
ใช่ไหมพ่อแม่อยู่ไหม
ฉันไม่อยู่จ้ะฉันอาศัยเขาอยู่จ้ะ
เป็นที่ อาศัยใครเพราะว่าเธอ เหตุที่อาจารย์เห็นภาพที่ถามเรื่องที่ดินเนี่ยมันจะเกี่ยวเรื่องของการถูกแกล้ง ถูกฟ้อง เรื่องที่เธอพูดนี่แหละมันมาจากเหตุที่เธอมีกิจกรรมเกี่ยวกับที่ดินนะตรงนี้นี่แหละ ทำให้เธอไปต้องไปซื้อที่6 ไร่มานี้แล้วก็กลายเป็นกรรม เข้าใจยัง
เข้าใจจ้ะ
ทีนี้ เธอเป็นคนซื่อนะ ง่ายๆ นะ
จ้ะ
ทีเนี้ย เธอสรุปว่าเธอ คุยกับเขายังไงเรื่องบุกรุกฟ้องร้องเป็นคดียังไงแล้วที่โฉนดของเธอ ได้ไปแจ้งความอะไรยังไงหรือยัง
ไม่ได้แจ้งไม่อะไรปีที่แล้วมีปัญหากันเขาไปดันดินนะเหมือนว่าเราไถนาว่าเข้าที่เขา
แล้วตอนนี้อ่ะ
ไปดันดินจะแจ้งผู้ใหญ่จัดการกันเสร็จสรรพแล้วแต่ปีเนี้ยเขาไปฝังหลักเองอะไรเองเขาไม่ได้ลงรังวัด
แล้วมันลุกล้ำที่ดินเราแล้วเรามีโฉนดไหม
เรามีจ้ะ
ก็ไปฟ้องดิก็ไปแจ้งทางราชการดิว่าเราถูกบุกรุกอ่ะ
มีจ้ะ
ก็ไปแจ้งดิ
เดี๋ยวฉันรอให้เขา ดูดใหม่ก่อน
ทีนี้
ถ้าเขา
มันยังไม่จบ
จะไปแจ้งจ้ะ
นะครับเพราะฉะนั้นสรุปคือว่าเธอไปทำตามกฎหมายแต่ภาพที่ฉันเห็นเนี่ยว่าเหตุที่เธอไปซื้อที่ตรงนี้มาแล้วมีปัญหาเนี่ย เป็นเพราะวิบากกรรมของเธอนะเธอมีกรรมกับที่ดินตรงนี้มาตั้งแต่ปางก่อนก็อายุมาสักไม่เกิน100 กว่าปีอ่ะน่าจะสมัย ไม่เกิน200 ปีดิก็เลิกทาสแล้วอะไรเงี้ยเธอเป็นเจ้าของที่นาที่ใดที่นาที่ไร่ละแวกนั้นเยอะมากก่อนที่เธอมาเกิดเป็นชื่อประกอบเนี่ยนะครับ นะสุดท้ายเนี่ยเธอเป็นคนเจ้าระเบียบมากและเธอก็มาเรียกว่ามีกรรมกับการซื้อที่นาที่ไร่ตรงนี้ไว้กรรมตัวนี้มาส่งผลให้เธอมาซื้อและมีปัญหาเข้าใจอย่างเพราะฉะนั้นบอกว่ากรรมใดที่เจ้าเคยมีกรรมกับที่นาผืนนี้6 ไร่นี้ในสมัยเมื่อ100 กว่าปีที่แล้ว100 กว่าปีที่แล้วเกือบ200 ปีให้พูดตามนี้ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมหากทำให้ผู้หนึ่งผู้ใดไม่มีที่ทำมาหากิน ขออโหสิกรรมให้พูดตามนี้นี่คือสรุปเลย นะครับผม
โอเคค่ะคุณประกอบขอให้โชคดีนะสวัสดีค่ะ